แห่เทียนภาคกลางคืน
สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็อยู่กับพี่โนบิตะนะครับในวันศุกร์ที่
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปี งานประเพณีแห่เทียนพรรษา
สิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
วันนี้มางานแห่เทียนนะครับก็จะพามาดู
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เทียนที่ผ่านการตัดสินแล้วนะครับ
ภายใต้ชื่อชุดการแสดง
อันนี้จะเป็น วัดแจ้งนะครับเทียนวัดแจ้ง
ราชธานีศรีศิลป์ถิ่นไทยด
ครับชนะเลิศครับ เดี๋ยวไปดูต่อเลยนะครับ
ี
ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ
ขนาดเล็ก ขนาดเล็ก
ประเภทติดพิมพ์นะครับ
จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับ
เนี่ยนะครับเทียนประเภทติดพิมพ์นะครับ ประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะครับชนะเลิศ วัดอะไรอ่ะ
สารพัดนึก
วัดสารพัดนึกนะครับ นะครับ พาดูเลยครับตอนนี้ งานแห่เทียนปีนี้ถือว่าอลังการมากๆนะครับ ก็เลยพามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นประเภท ติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับชนะเลิศวัดศรีประดู่นะครับ พิมพ์ขนาดใหญ่นะครับ
ถ่ายถ่ายไปเอง ถ่ายขึ้นไป อธิบายไปด้วย
เนี่ยครับประเภทติดพิมพ์ครับผมประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับ คนที่เข้ามารับชมนะครับก็พี่โนบิตะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์กำลังใจให้พี่โนบิตะได้นะครับเพราะว่ารายได้ใกล้เข้าแล้วเนาะ เนี่ยครับผมบรรยากาศงานแห่เทียนพรรษานะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับ เป็นประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะครับชนะเลิศวัดผาสุการามนะครับ ก็เคยพาไปดูตอนที่เขา หล่อเทียนแล้วนะครับเนี่ยครับ
ลำนี้ก็รีบลำเสีย ลำนี้ก็รีบลำเสียมาเดียวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนโลกเมีย ไปไหนโลกเมีย
ต้นเทียนต้นนี้นะครับก็จะเป็นของวัดสุปัตนารามวรวิหารนะครับ ประเภท ติดพิมพ์ขนาดกลางนะครับ รองชนะเลิศนะครับเนี่ย เนี่ยครับ